ท่านผู้ชมครับ และแล้วมันก็มาถึงคิวของปืนนี้จนได้ ผมคิดว่าน่าจะเป็นปืนที่ใครหลาย ๆ คนชอบเล่นกัน ซึ่งผมก็แทบไม่ได้จับไอชิบหาย แต่ก็ช่างมัน และที่ผมเกริ่นมามันจะเป็นปืนอะไรนั้น ดูชื่อคลิปก็รู้แล้วแหละ เออ จะเกริ่นอะไรเยอะแยะ ก็คือปืนที่เราจะเอามาลองกับไคลอสในคลิปนี้ก็คือสกาเมกาโลดอน แต่ก่อนที่เราจะไปลองสกา เรามาสุ่มหมัด Booyah หน่อยดีกว่า ซึ่งมันก็เข้ามาวันนี้นี่เอง และเพจผมก็ตามภาพเลยฮะ เอาละลุย ไว้ทันใจไหมล่ะ และนี่คือค่าเสียหาย คุ้มหรือไม่ คอมเมนต์ และตอนนี้ชุดก็พร้อม หมัดก็พร้อม แต่คนไม่พร้อม อะไรวะเนี่ย เอาละเราไปลุยกันดีกว่า ไป และเกมนี้เราก็มาอยู่ที่ map ชำระบาป แต่เราก็ไม่ใช่คนบาปสักหน่อย ไม่รู้จะมาชำระทำไม ทุยแน่นอนว่าภารกิจของเราในวันนี้ก็คือการหาสกาหนึ่งกระบอกมาเล่นนะครับ แต่ช่วงต้นเกมจะเห็นมันไหมนี่สิประเด็น แต่ก็ช่างมัน เราอย่าเพิ่งคิดมากไปกว่านี้ เอาละลุย ซึ่งผมก็เลือกมาลงที่สถานีดับเพลิง เพราะไฟผมมันกำลังมาไง คือมันร้อนแรงจนหยุดไม่อยู่ ก็อยากมีศัตรูที่อยู่ในเมืองนี้มาช่วยดับให้หน่อยอะครับอือแต่จะมีหรือเปล่า ไม่รู้ แต่ดูเหมือนว่าเมืองนี้จะไม่มีนะครับ ไม่มีคนลงด้วย และหลังจากที่ผมวิ่งฟาร์มสักพักแม่งก็ไม่เจอแม้กระทั่งสกา ผมนี่เหลือจะเชื่อ จากนั้นผมก็ว่าจะทำการย้ายเมือง แต่ในวินาทีที่กำลังวิ่งออกมากลับเจอชายหนุ่มปริศนาถอดเสื้อวิ่งกลางแดด แน่นอนว่าหน้าแหกลงไปเรียบร้อยแล้วฮะ จากนั้นก็เก็บของหึยากล่องเดียวเนี่ยนะ What? นายไปลงที่ไหนมาเนี่ยไปต่อ ซึ่งตอนนี้เราก็ยังไม่พบสกาที่ตามหา เลยจะขอใช้ เอ เค ประทังชีวิตไปก่อนแล้วกันนะครับ จากนั้นผมก็ได้วิ่งมาเจอกับเครื่องดีด ด้วยความที่สงสัยว่าไอ้คนที่มันใช้จะดีดไปไหน ก็ได้ดีดตามไป แล้วก็มุ่งหน้าตามเส้นทางที่คาดว่าเขาน่าจะวิ่งมา ซึ่งผมก็มาเจอเขาแล้วฮะ แล้วก็ไม่รู้นะว่าผมจะสามารถตบกระบาลเขาได้หรือไม่ เพราะงั้นต้องค่อยๆตะล่อมตะล่อมเข้าหาครับ และตอนนี้เขาวิ่งโล่งๆไง จากนั้นผมก็ได้ใช้ เอ เค ซัดรัวๆๆแต่ damage นี่ขาวจั๊วะซะยิ่งกว่าโอโม่โถผมละจะบ้า แถมเขากลายร่างได้ด้วยนะประเด็นน่ะ แต่ตัดสินใจพลาดไง ก็เป็นกล่องไปซะนะไอเวนสวย จากนั้นก็ซ้ำและเก็บของ และตอนนี้ผมก็ได้สกามาครอบครองเป็นที่เรียบร้อย เอาเราไปอัพเวลแล้ววิ่งไล่ซัดไอ้พวกสัตว์เลวใน map กันเถอะ ไป จากนั้นผมก็ได้ขยับกล้ามเนื้อส่วนขาจนมาถึงเมืองเซนทรัน ซึ่งเมืองที่ว่านั้นจะมีคนไหม มีครับ ผมเห็นแวบๆแล้ว และเมื่อผมวิ่งมาอีกนิดก็พบว่าเขาติดไปกับรถสปอร์ตเรียบร้อยแล้วฮะ อดจนได้ แต่ในขณะนั้นเองก็ได้มีน้องเวนคนนี้ที่น่าจะตกรถปรากฏตัวขึ้นมา ก่อนหน้าขมำลงไปซะนะไอ้เวรซึ่งผมก็ได้ทำการซ้ำและจะทำการเก็บของ แต่ในจังหวะนั้นเองไอ้สปอร์ตในตอนแรกก็ได้ขับรถวนกลับมา ดูเหมือนว่าผมจะไปทำคนในตี้เขาซะแล้วนะครับ นั่นก่อนหน้าขมำลงไปทั้งคู่ซะนะไอ้เวรสวย จากนั้นผมก็ได้ไปซื้อ scope สี่ที่ร้านค้า แต่ในจังหวะที่กำลังจะวิ่งไปที่อื่นนั้น มันก็ได้มีโดรนปริศนามาโจมตีด้านหลัง และไม่ทันไรไอ้ผู้บังคับก็ปรากฏตัวขึ้นมา นี่ผู้อย่างรู้กูเลยอย่างชอบชื่อ แต่ก็เลยแต่ชื่อเรียบร้อยแล้วฮะ เอาละไปต่อ ซึ่งผมก็ได้วิ่งเล่นแถวๆเมืองนี้สักพักก่อนจะตัดสินใจโหนสลิงเข้ามาในวง ตามด้วยการวิ่งไล่ล่าหาคนอีกครั้ง ซึ่งดูเหมือนผมจะเจอพวกนั้นแล้วนะครับ เหมือนจะอยู่กันเป็นตี้ด้วยนะน่ะ แบบนี้ก็สวยเลยสิครับ เอาละลุย จากนั้นผมก็ได้ใช้สกาเปิดไปก่อนหนึ่งชุด ก่อนจะเสริมเกมรุกด้วย skill ใบ ตามด้วยใช้ fire gun ไปอีกสองนัด ต่อด้วยการขยับมาทางขวาแล้วก็ได้ซัดไอ้วัวนั่นร่วงไปหนึ่ง ซึ่งดูเหมือนกำลังเสริมเขาจะตามมาซ้อนพอดี แต่ตอนนี้ก็ได้หายไปเรียบร้อยแล้วฮะ และผมที่กลัวว่าช็อตบวกมันจะไม่ต่อเนื่อง ก็ได้เคลื่อนที่มาอีกทาง แล้วก็ได้ไปซัดไอ้ที่ยืนข้างถังหน้าขมำลงไป จากนั้นผมก็ได้เดินล่อนิดหน่อย ก่อนจะไปสอยไอ้ที่หลบมุมเสาทำเขาลงไปเฝ้ายมบาล และทางด้านอีกนายนี่ก็จะวิ่งอย่างเดียวเลยฮะ ซึ่งก็โดนผมสะกิดจนโซเนียทำงาน และก็ทำการยืน act ตึงๆ เป็นไง ผมเท่หรือเปล่า คอมเมนต์ จากนั้นก็เก็บของ เอาล่ะครับ เรามาดูข้อดีและข้อเสียของสกากันบ้าง คือข้อดีก็อย่างที่ทุกคนได้รู้กันว่ามันเป็นปืนที่ยิงเร็วและยิงแรงอยู่แล้ว ก็น่าจะเห็นกันอยู่แล้วแหละที่ผมเล่นอ่ะ ซึ่งถ้าไม่มี skin ก็น่าเล่นน่าใช้ แต่ผมดันมี skin ที่ดีด้วยไงประเด็นน่ะ ก็ไปกันใหญ่เลยทีนี้ แถมมีเจ้าเกาะของไคลอสเข้าไปอีก บอกเลยว่าโกงฮะ ถึง damage จะไม่จัดจ้านเท่า เอ เค แต่ผมว่าก็โกงก็เทพอยู่ดี ถึงจะไม่มี skin ก็เล่นได้ แต่ถ้ามีจะดีมาก มากแบบกอไก่ล้านตัว ส่วนข้อเสียผมว่าไม่น่ามีนะครับ ปืนก็ไม่ได้หายากอะไรมากมาย แถมชิปก็เดินเดินๆไปก็เจอแล้ว แถมบาง map มี drop เวลสามให้เลยอย่างเงี้ย บันเทิงกันเลยทีเดียว ข้อเสียไม่น่ามีนะครับ แต่ถ้าท่านผู้ชมคิดว่ามีก็คอมเมนต์ ส่วนตอนนี้ไปดูเกมได้ละ เอาละลุย ซึ่งมันก็เข้าสู่ช่วงท้ายของเกมแล้วนะครับ และดูเหมือนว่าผมจะเจอศัตรูแล้วด้วยนะ อยู่ข้างในบ้านข้างหน้าผมนี้แหละ แต่ผมก็ไม่กล้าเข้าไปเหมือนกันนะครับ กลัวว่าจะโดน surprise motherfucker เลยวิ่งเออเออวกไปวนมาอยู่นะ แต่ว่าผมมีระเบิดไง เลยได้ปาเข้าไป แล้วเสือกโดนด้วยไงประเด็นน่ะ เชี่ย รีบเข้าไปซ้ำสิครับรออะไรล่ะ และตอนนี้วงก็เริ่มเล็กลงเรื่อยๆแล้วนะครับ จังหวะนี้ Booyah ต้องมาแล้วแหละ และดูเหมือนบ้านข้างบนนั้นกำลังใส่กันยกใหญ่เลยนะครับนะ แบบนี้ผมต้องไปแจม ลุย และผมก็มาเจอมนุษย์แล้วฮะจากนั้นผมก็ได้ใช้สกายืนวัดกาจะซัดเขาหน้าขมำแต่ในขณะนั้นเอง ฮะ ตั้ง ice wall แบบไหนนี่ What What the fuck ตั้งหน้าโผล่หลัง จี เอ็ม แก้ด่วน ไม่ได้การนะครับ ไม่ได้การ แบบเนี้ย เพราะงั้นมันต้องไปกดอีกเกม ไปต่อ และแล้ว map ที่ผมตามหามันก็โผล่มาให้ผมเล่นสักที ซึ่งมันก็คือ map นี้นี่แหละครับ ก็เพราะว่า map นี้มันมีบางเมืองที่ drop ปืนเลเวลสามยังไงล่ะ ซึ่งมันก็มีศูนย์การเรียนรู้ที่ drop เอ็ม โฟร์ เวลสาม ส่วนปืนเวลสามอีกหนึ่งกระบอกที่จะ drop ใน map นี้ก็คือสกา ส่วนเมืองที่มันจะไป drop นั้นก็คือเมืองที่ผมกำลังมุ่งหน้าไป ยังไงล่ะครับ นั่นก็คือเมืองกาแล็กซี่จำลอง หรืออีกชื่อก็คือ แทฟแบล็กซึ่งปืนมันก็ drop ที่ตรงกลางของเมือง และการที่เราจะเคลื่อนที่ไปเอามันมาครอบครองได้นั้น ก็ต้องระวังซ้ายขวาหน้าหลังของตัวเองด้วย เพราะมันอาจจะมีนักรบซ่อนแอบที่รอจู่โจมเราแบบสายฟ้าแลบอยู่แถวนี้ก็เป็นได้ แต่ดูเหมือนว่าผมจะคิดมากเกินไป เพราะว่าผมได้มันมาอยู่ในมือเป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะ และเกมนี้ผมก็ได้ใช้ combo สกาเมกาโลดอนกับทอกอนเลเวลสามทุย เอาละลุย จากนั้นผมก็ได้วิ่งตามขอบวงมาเรื่อยๆ จนมาพบกับคนคนนั้นที่น่าจะเหนื่อยเพราะเจอแสงแดดเลยได้วิ่งลงเล่นน้ำแต่เขากลับเจอเหตุการณ์ไม่คาดฝัน โดนกระสุนปริศนาเข้าที่กลางกระหม่อม ถึงกับได้ลงไปนอนเล่นที่ก้นแม่น้ำกันเลยทีเดียว แต่ในจังหวะที่ผมกำลังจะออกจากที่เกิดเหตุกลับมีเด็กเปรตซิ่งสปอร์ตมาจอดตรงหน้าพร้อมกับพุ่งทะยานเข้าหาผมด้วยความเร็วแสง ส่วนผมที่ไม่ยอมก็ได้พุ่งทะแยงมุมก่อนจะทำคุณคนที่ว่าหน้าขมำลงไป และผมนี่ร่างอวตารตื่นหรือว่ายังไงก็ไม่แน่ใจเหมือนกันโผล่ออกไปยิงศัตรูทั้งสองคนนั้น คือแบบเขานี่ถึงกับหน้าขมำโดยที่ทำอะไรไม่ถูกกันเลยทีเดียว และแน่นอนว่าหมดตี้ฮะ สวย และผมก็ได้ออกวิ่งอีกครั้ง ซึ่งไม่ทันไรก็ได้ไปเห็นคนคนนั้นที่อยู่ในระยะไกล เลยได้ใช้กระสุนที่พกมาทักทายเขาไปนิดหน่อย แต่ว่าคนคนนั้นก็แผ่วพราวไม่น้อยเช่นกัน ลั่นยังไวจนนั้นผมก็ได้วิ่งมาดักอีกทาง แต่ก็พบว่า ร่างเขากับหายไปซะละจนกระทั่งผมได้ยินเสียงชักปืนมาจากข้างในบ้านเลยทำการวิ่งรอบๆบ้านเพื่อดูสถานการณ์นิดนึงซึ่งก็พบว่าเขากำลังทำทุกท่าเพื่อจะออกจากที่นี่ก็จมเอาเวจีไปกดเกมใหม่ที่หน้าล็อบบี้ซะนะอยู่เวนหายไปอีกหนึ่งตี้ฮะสวยไปต่อซึ่งผมก็ได้วิ่งเข้าวงมาเรื่อยๆรอดูพวกที่ทำตัวเอื่อยเฉื่อยเข้าวงช้าแต่ก็พบว่าไม่มีผมเลยมุ่งหน้าเข้าวงในทันทีจนกระทั่งมาพบกับนายคนนี้ที่กำลังทำอะไรสักอย่างแถมไม่ระวังหลังซะด้วย <laughs> จากนั้นผมก็ได้ขยับไปทีละนิดเข้าไปชิดไปทีละหน่อยและก็เรียบร้อยฮะนายขมำลงไปอีกหนึ่งลายสวยซึ่งดูเหมือนเขากำลังซัดกับพวกนายข้างบนนั้นอยู่นะครับไม่ต้องห่วงนายเดี๋ยวเราจะสานต่อภารกิจของนายเองเอาละลุยจากนั้นผมก็ได้เริ่มทำการเคลื่อนตัวจะไปนัวกับไอ้พวกข้างบนซึ่งผมก็ได้เปิดฉากยืนวัดตั้งรับโจมตีแต่วันดีคืนดีมันก็มีคนมายิงหลังผมเลยได้ทำการหันสวนไอ้มนุษย์สายเสือกไปเลือกทางเดินทางใหม่เอาตรงๆคือไปไกลๆส้นตีนนะและก็ได้หันไปใส่กับไอ้ตีข้างบนแต่ทางผมจะเป็นฝ่ายเสียเปรียบซะมากกว่าก็ไม่รู้ปืนกี่กระบอกต่อกี่กระบอกอะนะแถมยังมีไอ้ควยถอกรอบเข้าประชิดอีกและหลังจากที่ผมทำไอ้ข้างบนสลบไปหนึ่งก็ได้หันมารับมือกับไอ้เวนนี่แบบซึ่งหน้าแต่ดูเหมือนว่าไอ้วอลผมจะหมดเลยโลกๆลนๆนิดหน่อยจากนั้นผมก็ได้พุ่งถอยหลังและดับฝันไอ้ชุดนักโทษลงไปตามด้วยการซ้ำเอาไอ้วอลและก็เข้าไปบวกต่ออย่างกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นซึ่งไม่ทันไรมันก็มีตัวใหม่โผล่มาอีกผมที่ไม่รีบก็ได้ยืนพันยาก่อนจะกดโคโน่ที่ได้มาเมื่อกี้และโดดใส่ไปหนึ่งทีแต่ตอนนี้สถานการณ์เริ่มไม่ดีสักเท่าไหร่เลยตัดสินใจบินหนีสิครับรอเฮียแน่นอนว่าเพื่อเป็นการมั่นใจว่าจะไม่มีใครตามมาผมเลยได้วางยาที่เรียกว่ากับระเบิดไว้หนึ่งอันก่อนจะออกมาจากที่นั่นไม่ไกลมากเพราะอยากดูภาพกีฬามันๆและไม่ทันไรมันก็มีคนตามมาจริงๆฮะและก็เรียบร้อยเหมือนที่ผมคิดไว้เป๊ะสวยจากนั้นผมก็ได้ไปซัดไอ้ตัวคลังแสงและก็ซ้ำได้มาอีกหนึ่งคิวตามด้วยการยืนยิงชิวๆใส่ไอ้มนุษย์ลงใหม่แน่นอนว่าตายลงไปเหมือนกันไอ้เบสดอแต่งอีกแล้วผมยิงมันมาสามรอบแล้วเนี่ยไม่หมดตีสักทีผมละท้อและผมก็ได้ไปซ้ำใครไม่รู้ที่นอนตัวงออยู่ตรงนั้นและมันก็ได้มาอีกหนึ่งคิวสวยและตอนนี้ก็เข้าสู่ช่วงท้ายเกมอีกแล้วฮะบูย่าอยู่แค่เอื้อมแต่จะคว้ามันมาได้ไหมอีกเรื่องนึงยังไงก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับอ้าวละลุยจากนั้นผมก็ได้วิ่งมาดูทางร้านค้าก่อนจะพบกับมนุษย์ผู้ที่จะชุบหรือเปล่าแต่ว่าเขาก็ทรุดลงไปเรียบร้อยแล้วฮะแต่ศัตรูก็ยังไม่หมดซึ่งพวกมันต้องเป็นศพลงไปให้หมดจากนั้นผมก็ได้ไปซัดกับไอ้คนที่น่าจะหลับในอนาคตและเขาที่รู้ว่าตัวเองเจ็บหนักก็ได้พันไอ้วออ้อมตัวเองไว้แต่ผมก็ไม่สนโดดใส่อย่างไวเลยฮะและก็ได้ส่งไอ้เวนี่กลับไปที่หน้าล็อบบี้อีกหนึ่งลายสวยและตอนนี้มันก็เหลือห้าคนสุดท้ายซึ่งผมจะโดน สี่หนึ่ง หรือไม่อันนี้ก็ได้ลุ้นอยู่เหมือนกันเอาละลุยและหนึ่งในศัตรูทั้งสี่ก็มาอยู่ตรงหน้าผมแล้วฮะนั่นหน้าขมำลงไปแล้วหนึ่งซึ่งเพื่อนเขาก็อยู่ใกล้ๆนี้ด้วยผมที่ต้องการ save จัดก็ได้ถอยมาตั้งหลักซะก่อนก่อนสายตาจะเหลือบไปเห็นคนเนียนนั่งแอบอยู่ในห้องบอกเลยว่ามันต้องเป็นกล่องฮะจากนั้นผมก็ได้พุ่งทะยานเข้าใส่ตามด้วยใช้ทอก้อนที่พกมาซัดเขาจมพระสุธาลงไปสวยบูยาอยู่ข้างหน้าแล้วเอาละลุยซึ่งผมได้เห็นช่องโหว่ของน้องที่นั่งโง่ๆอยู่ตรงนั้นเลยใช้สกาที่พกมาอยู่ข้างหลังดับฝันเขาลงไปแต่ดูเหมือนเพื่อนเขาจะเข้าไปชุบผมเลยได้ใช้ปืนไฟซัดใส่คุณพวกนั้นไม่ยั้งแต่มันก็มีตัวลงใหม่อีกซึ่งก็โดนผมซัดจนร่วงแต่ว่ามึงใครเนี่ยเรียบร้อยฮะกูตายฮะได้ที่สาม What คนโผล่มาจากไหนเยอะแยะ แต่ก็ช่างมันผมสนุกพอละ ขอเอาไว้เท่านี้ก่อนละกันนะครับ ส่วนสกาก็ดีหรือไม่ให้คลิปนี้บรรยายเอาละกัน ส่วนตัวผมคิดว่าดี และที่สำคัญ ตอนนี้ช่องผมก็ถึงแสน sub เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนที่ติดตามผมจนมาถึงทุกๆวันนี้ ขอบคุณจริงๆ ขอบคุณมาก แต่คลิปนี้จะได้ลงก่อนหรือหลัง คิว แอนด์ เอ นั้น ก็ไว้ลุ้นเอาละกันนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม